สวัสดีครับผมผมมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับลูกผู้ชายตัวจริงครับดรชัยวัฒน์วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมกับต้นโกโก้ที่อายุสามปีและ เ, เก็บผลผลิตแล้วนะครับตามผมมาครับนี่คือต้นโกโก้ด้านหลังผมเนี่ยนะฮะต้นโกโก้นะครับเดี๋ยวตามมาเลยนะครับนี่คือต้นโกโก้สามปีนะครับ
ลูกออกแล้วนะครับนะสามารถเก็บผลผลิตได้นะครับกล้องตามผมมาเลยนะครับ บางต้นก็ใหญ่มากเลยนะครับนะฮะเห็นลูกนะฮะลูกอยู่บนนี่ก็มีนะครับอยู่ข้างล่างก็มีนะครับช่วงนี้เป็นเป็นเป็นช่วงที่ฝนเพิ่งตกได้สองครั้งนะฮะเดือนนี้เป็นเดือนเมษายนนะครับเมษายนนะครับก็จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วก็จะพาทุกท่านมาชมครับด้านนี้ก็มีนะครับนี่คือสวนโกโก้ของเรานะครับสวนนี้เป็นสวนอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับของบริษัททองกนกเทรดนะครับที่เราจะพาทุกท่านนะครับมาส่งเสริมการปลูกสายพันธุ์ UF สิบแปด มาดูด้านนี้ครับนะช่วงนี้เราก็เป็นหน้าฝนตอนนี้
เห็นไหมฮะ <laughs> นี่ครับมันจะออกอย่างเงี้ยครับต้นโกโก้นะก็จะออกตั้งแต่โคนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ตาดอกเยอะมากเลยนะกล้องมาใกล้ๆหน่อยครับให้ผมจะชี้ให้เห็นตาดอกนะครับ โกโก้เนี่ยฮะมันจะมีดอกก็จะเริ่มออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นลูกแล้วรุ่นเล็กนะนี่ก็รออีกประมาณสักสี่เดือนก็จะเป็นลูกใหญ่แบบนี้นะฮะนี่ดูลูกสุกครับอันนี้เราก็นี่ก็คิดว่าสุกแล้วนะครับเดี๋ยวตัดลูกนี้ไปก่อน <laughs> ผลก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดว่า ต้นนี้อายุตั้งแต่ ห้าปีหกปีเจ็ดปีก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ต้นก็จะใหญ่ ฝักก็จะใหญ่เม็ดก็จะใหญ่ตามไปด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูต้นอื่นนะครับเดี๋ยวตามผมมานะครับต้นอื่นนะครับ อ่ะต้นนี้ครับอ่ะต้นนี้ อ๋อนี่ก็มีครับนี่นะฮะนี่ก็จะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวตัดไปดูนะครับ อ่ะเห็นไหมครับนี่ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นต่อไปครับอันนี้ประมาณได้สักหนึ่งปี อ่าเมื่อสักครู่นี้อันนี้ต้นประมาณหนึ่งปีครับอันนี้ก็ยังไม่ออกผลนะครับแต่ว่าเราปลูกใต้ต้นอ่ามะขามนะดูข้างบนนะเราอยู่ใต้ร่มเงา โกโก้เนี่ยนะฮะมันชอบอยู่ลำไรลำไร นะวิธีปลูกก็ง่ายๆครับ ก็คือเห็นเห็นกว้างๆหลังผมเนี่ยฮะก็ปลูกไปเถอะครับ <laughs> มันเป็นไม้ป่าปลูกไปแต่ผลมันเนี่ยฮะมีมูลค่ามากสำหรับช็อกโกแลตมันสามารถไปทำช็อกโกแลตไปทำอาหารไปทำหลายสิ่งหลายอย่างได้
ก็มาดูด้านหนึ่งครับอันนี้ต้นมะม่วงเห็นไหมครับนี่คือต้นมะม่วงแล้วเราก็ปลูกนะครับปลูกใต้ต้นมะม่วงเห็นไหมครับมันก็โตนะครับงามมากเลยใต้ต้นมะม่วงนะครับตามมาเลยครับตามมาผมจะพามาดูอ่าด้านนี้ครับอันนี้คือใต้ต้นมะม่วงใต้ต้นมะม่วงหมดเลยครับนะเกษตรกรครับท่านไม่ต้องสนใจนะครับคือต้นโกโก้เนี่ยมันสามารถขึ้นได้ใต้ร่มเงานะอยู่กลางแดดก็ได้นะครับมาตามมานะที่ต้นใหญ่มากเลยนะใต้ต้นสำฉา นะใบงามมากเลยครับเนี่ยดูครับนะ มาเลยครับมาเลยครับ นี่ฮะ ตรงนี้เราก็ปลูกเป็นแบบ ให้มันอยู่ร่วมกันนะครับสามคูณสามเมตรอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับสามคูณสามเมตรนะโอ้ตอนนี้ดกมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูต้นนี้ครับผมจะเด็ดต้นนี้ไปนะดูนะครับอ่ะกล้องมาทางนี้เลยอ่าเห็นไหมครับโอ้โหนี่นะ ต้นนี้ครับนี่ก็อายุประมาณ สามปีตัดลูกนี้ไปหนึ่งลูกนะครับ อ่ะนี่ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะไปฝากพี่น้องนะครับไปให้ดูนะโอเคครับอ่ะไปทางไหนนะครับตามมาทางนี้อีกแล้ว อ่ะหากันมุดมานี่นะครับโอ้ดูต้นนี้ครับพี่ <laughs> ลูกใหญ่ไหมครับ ลูกใหญ่มากใหญ่มากแต่ยังไม่สุกนะครับนี่เขียวอยู่นะครับนะเนี่ยครับเกษตรกรครับโกโก้จะเป็น วิถีชีวิตใหม่สำหรับ พี่น้องนะครับ อ่ามุดกันมาครับมุดกันมาเลยครับโอ้ย ให้สามลูกนี้นะครับจะไปให้กับเกษตรกรดูนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทางภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานนะครับสามารถปลูกโกโก้ได้เลยพื้นที่ในประเทศไทยก็ขอบคุณฝากไว้คลิปนี้ครับเดี๋ยวผมไปเอามดแดงออกจากตัวผมก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับพี่ เดี๋ยวนี้มดแดงกัด มุดมาได้ไงเนี่ย มดแดงกัดเต็มตัวผมเลยนะก็ คลิปนี้ฝากไว้นะครับสำหรับบ้านๆเดี๋ยวตากล้องตากล้องพี่ก่อนมดแดงกัดครับพี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว